สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ชอบและรักในการเลี้ยงหมูป่าลูกผสม วันนี้ช่องของวีบ้านณัฐพลพาเที่ยวชมและให้ อาหารหมูนะครับ วันนี้จะให้เป็นใบกระถินนะครับ เพิ่งไปได้มา กับอากาศวันที่พายุยังเข้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังมืดฟ้ามัวดินอยู่เหมือนเดิม หมูก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ หมูไม่ได้ปล่อย เพราะว่าอากาศฝนเราเอาไว้ในคอก ปล่อยมาไม่ได้นะครับก็เลยไม่ปล่อยกลัวจะเป็นโรค ครับมัน หาเข้ามาดูนะครับ วันนี้ เราจะให้ใบกระถินกันนะครับ อาหารว่างนะ เป็นใบกระถิน นะครับใบกระถินที่เราหาเก็บเอาตาม ข้างถนนมานะครับ พอดีออกไปข้างนอก ก็เลยไปเจอมา เห็นสวยๆก็เลยจับมาให้นะครับ ครับให้ไปเลยนะครับ นี่ เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้ว ดูนะครับเขาชอบมากนะครับ ใบกระถิน ครับ เราก็จะให้ไปเลย ครับให้ไปเลย วันนี้เอาไว้ในคอกไม่ได้ปล่อย ไม่กล้าปล่อยครับเพราะพายุเข้ามา 2-3 วันแล้ว เป็นอาหารเสริมนะครับ ลดต้นทุน กินดีมาก นี่สายดำภูพาน ตัวเล็ก ดำภูพาน เริ่มแข็งแรงแล้วจากเอามาที่ไม่ค่อยแข็งแรง ครับ กินดีครับกินดีมากครับ ไปข้างนอก ไปเจอสวยๆเก็บมาให้หมู ใครที่ชอบเลี้ยงนะครับหรือใครที่สนใจในการที่อยากจะเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการลดต้นทุน วันที่พายุเข้าไม่ได้ปล่อยก็เอาไว้ในล็อก ครับ ไม่สกปรกนะครับที่หลายคนมองว่ากลัวมันสกปรกกลัวมันจะเหม็น จากที่ผมเลี้ยงมาไม่เหม็นครับ ดูครับมันดูอันนี้ตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ ครับ เริ่มสวยแล้วนะครับตัวผู้ของผม จากเอามาตัวเล็กๆ อาหารที่เขาชอบเลยครับใบกระถิน นี่ ดีมากอันตัวเมียนะครับ สีดำๆคือเหมยซานนะครับป่าผสมเหมยซาน สายพันธุ์หมูป่าลูกผสม อาหารลดต้นทุนที่ดี ตามข้างถนนนะครับจะมีเยอะ เก็บมาฝาก หมู เพื่อลดต้นทุน กินดีมากครับ สีดำๆคือลูกหมูป่าผสมเหมยซานนะครับ สายลูกดก มาถ่ายให้ดูให้ติดตามกันไป ถ้าว่างๆผมก็จะถ่ายให้ชมนะครับ ทางช่องของเรา ฝากกดติดตาม ให้เราด้วยนะครับเพื่อมีกำลังใจในการถ่ายให้ชมกันในครั้งต่อไป พายุเข้าครับพายุเข้า3 วันแล้วมั้ง 2-3 วันแล้วครับ น้ำท่วมหมด ครับ น้ำท่วมหมดเลย ครับ คอกปล่อยเรานี่อีก อย่าง นี่ครับที่ดีอย่าง นัดเราบอกแล้ว นี่ครับอีก สิ่งที่ดีครับ มะละกอสุกนะครับมะละกอสุก นี่ครับ อันนี้ดีเลยครับมะละกอสุกดูนะครับ นี่ ครับ มะละกอสุกเขาก็ชอบนะครับของสุกๆดูครับให้กินเป็นลูกไปเลย ครับ ครับ ก็ ของผมจะเป็นสวนนะครับ โอ้ ขึ้นไปไง ครับ อันนี้จะเป็นสวนของผมนะครับ สวน นะครับ เดี๋ยววันว่างๆผมจะถ่ายพวกสวน พวกนี้ให้ชมนะครับ ถ้าวันว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายพวกสวนให้ดู พื้นที่1 ไร่นะครับของผม ที่ผมจัดสัดส่วน มีทั้งที่ปลูก ของ ไว้กิน แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงสัตว์ก็จะมีหมู หมูป่าลูกผสม ฝั่งนู้นก็จะเป็นฟาร์มหนูนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น บ่อหนูของผม เลี้ยงหนู ฝั่งนู้นก็จะเป็นคอกไก่ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยเชอรี่สีทอง ครับ ผสมผสานนะครับ ในพื้นที่ ปลูก นี่ครับ หมูชอบมากครับใบกระถิน กินแล้วอ้วน ครับกินได้ทั้งวัน ยิ่งหายิ่งกินนะครับ หมูป่าเรา ครับ ดูมะละกอลูกหนึ่งสุกๆหมดแล้วครับ ให้มันตะกี้ กินได้ทั้งวัน ครับ ครับตัวดำๆ สายดำภูพานที่เรานำเข้ามานะครับ เพื่อจะได้เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต ตัวเล็ก ยา สีดำตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ ผสมไม้ซาน ตัวผู้หนึ่งตัว แล้วก็สีป่า ตัวผู้ของเรานะครับ ตอนนี้เริ่มโตแล้วครับ สวยมาก เริ่มสวยแล้วครับ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำให้ดูเรื่อยๆ ครับ เผื่อหลายท่านที่ชอบนะครับหรือชอบดูนะครับ ผมก็จะทำให้ชม เลี้ยงง่ายนะครับ วันนี้ผมพาเที่ยวชมที่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาถ่ายให้ชมใหม่ ครับ ฝากทุกท่านกด ติดตามกด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในครั้งต่อไป ที่จะได้ทำคลิปไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้พาเที่ยวชมแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ